สวัสดีค่ะ กำลังเดินทางกลับนะคะ เห็นภูเขาด้านหน้าไหมคะน่ะ ที่กำลังจะขับไปถึงเนี่ย บนภูเขานั่น คือวัดเขารูปช้างนะคะ ภูเขาจะเป็นรูปช้างค่ะ ก้อนหินเป็นรูปช้าง แต่ทีนี้จะมองไม่ออกแล้วตอนเนี้ย ก็ต้นไม้มันปกคลุม เหมือนรูปช้างอะค่ะ หินอะ หินตั้งเหมือนตัวช้างอยู่บนนั้นนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดเขารูปช้างนะคะ ข้างบนยอดเลยนะ กระไดขึ้นไปไม่รู้กี่ร้อยขั้นนะคะ ตอนสมัยเด็กเคยขึ้นไปกับพี่สาวค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นแล้ว กระเทือนหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ข้างบนยอด เนี่ย วัดเขารูปช้าง จะมีสัญลักษณ์ช้างนะข้างบนนั่นนะคะ น่ะ เป็นรูปช้างนะคะ หินก่อตัวเป็นรูปช้างนะคะ โอเคนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ กำลังเดินทางกลับ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ